กลิ่นหอมสะตอมาแต่ไกลเลยค่ะ วันนี้เจ๊มาแจกสูตรสะตอผัดสามสหายค่ะ เห็นที่บ้านบ่นว่าอยากทานกันเลยจัดซะเลยค่ะ มีทั้งกุ้งหมึกหมูสับได้สะตอมันๆแล้วด้วยเนี่ยโอ้โห หอมกะปิเข้ากันมากค่ะ ใครพร้อมแล้วมาจดสูตรตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกกระเทียมนำลงไปโขลกก่อนค่ะ โขลกให้พอหยาบ ตามด้วยพริกแดงจินดา และโขลกต่อได้เลย โขลกส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็ตามด้วยหอมแดง โขลกต่อเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กะปิลงไปโขลกอีกครั้งให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนำไปพักก่อนเลยค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปตามด้วยส่วนผสมที่โขลกไว้ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมค่ะ กลิ่นกะปิหอมเตะจมูกเลย จากนั้นใส่หมึก กุ้ง หมูสับใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันดี กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่สะตอลงไปค่ะ ปรุงรสต่อด้วยน้ำตาลปี๊บ ซอสหอยนางรม น้ำปลา มะนาว แค่นี้ก็ผัดต่อได้แล้วค่ะ กลิ่นหอมน่าทานสุดๆไปเลย เมื่อผัดจนเข้ากันดีแล้วจะเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูสะตอผัดสามสหาย เมนูที่ทำให้คนที่บ้านทานยิ่งชอบเลยค่ะ ยิ่งได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆสักจานเนี่ยยิ่งดีเลย
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ